ก็จะเป็นช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งนะครับแน่นอนว่าทางฝั่งของธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการแสดงความคิดเห็นนะครับว่าอยากให้พรรคการเมืองนั้นหาเสียงโดยอยู่บนพื้นฐานของการรักษาเสถียรภาพไม่ได้เน้นเรื่องของประชานิยมอย่างเดียวครับ ดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยนะครับบอกว่าปี 2566 ปีหน้าจะเป็นปีที่เศรษฐกิจไทยเจอกับความท้าทายครับจากประเด็นเศรษฐกิจโลกที่ถือว่าเป็นเรื่องหลักแต่มั่นใจนะครับว่าเศรษฐกิจจะยังฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะมีสัญญาณชัดเจนว่าจะชะลอตัวลงมาจากการที่ธนาคารกลางของโลกหลายๆแห่งนะครับก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายพร้อมๆกันแล้วก็เป็นการขึ้นที่ค่อนข้างเร็วและแรงซึ่งก็มีผลกระทบต่อภาคการส่งออก โดยแบงก์ชาติก็คาดการณ์นะครับว่าการส่งออกปี 2566 นี้จะโตเพียงแค่1% ครับแต่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยจะถูกเอื้ออำนวยด้วยการฟื้นตัวของการบริโภคภายในประเทศเป็นหลักซึ่งก็จะมีรายได้มาจากการฟื้นตัวรวมไปถึงภาคการท่องเที่ยวนะครับที่จะเป็นปัจจัยสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยให้สามารถเติบโตได้ที่3.7% ขณะที่ปีหน้าคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ 20 ล้านคนนะครับ ส่วนในปี 2566 ก็จะเป็นช่วงหาเสียงเลือกตั้งเป็นช่วงที่มีการออกนโยบายประชานิยม ดังนั้นจึงมองนะครับว่าไทยควรจะต้องใส่ใจเรื่องเสถียรภาพทางการเงินมากกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจจึงไม่ใช่ภาวะที่จะเหยียบคันเร่งแบบเร็วแต่ควรระมัดระวังการดำเนินนโยบายกระตุ้นที่รุนแรงซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นฟื้นตัวไม่ราบรื่นครับไปฟังเสียงท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
ผมว่า พรีเมียมความใส่ใจมันต้องอยู่ในเรื่องของเสถียรภาพมากกว่าเรื่องของการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะคือสภาวะ เศรษฐกิจโลกภาวะตลาดการเงินโลกอะฮะถ้าเทียบเคียงมันเหมือนกับ อะไรฮะถนนที่มัน ฝนตกมันลื่นใช่ไหมอากาศมันมืดไฟไม่ค่อยสว่างมันไม่ใช่ช่วงที่คุณจะต้องควรที่จะเหยียบคันเร่งเร็วๆการที่จะทำอะไรที่มันเนี่ยแบบไปกระตุ้นแรงอะไรผิดเพี้ยนอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยจะทำให้เราขาดเสถียรภาพแล้วก็สร้างความเสี่ยงให้กับให้การฟื้นตัวของเราประเทศไทยเทียบกับที่อื่นเนี่ยจริงๆน่าจะอยู่ใน
ใช่ อืม
position ที่เทียบดูแล้วเนี่ยค่อนข้างโอเคเพราะว่าเสถียรภาพเราเนี่ยในหลายมิติเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยต่างประเทศเอ่ยเนี่ย การเงินเอ่ยอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะหรือ even การคลังเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะคือเสถียรภาพโอเคตราบใดอีกที่เราไม่ไปทำอะไรที่มันไปบั่นทอนนะฮะเรื่องของเสถียรภาพครับ
อืม ค่ะ
ความเสี่ยงของเศรษฐกิจไทยณนาทีนี้ยังถือว่าน้อยนะครับตราบใดที่เรายังดำเนินนโยบายอย่างถูกต้องเหมาะสมและไม่กระทบเสถียรภาพอย่างร้ายแรง ท่านก็ยกตัวอย่างนะครับบอกว่าประเทศอังกฤษที่มีการลดภาษีก็จะทำให้เกิดการขาดดุลมหาศาลซึ่งตอนนั้นก็จะลามไปถึงตลาดพันธบัตรด้วยนะครับทำให้ความเชื่อมั่นก็หายไปซึ่งกรณีนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีพอแม้ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็ยังเกิดปัญหาจากนโยบายที่ผิดเพี้ยนได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นจึงต้องระมัดระวังในการออกนโยบายต่างๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ